ด้านหน้าผมนี่คือทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนแห่งนี้เลยนะครับจังหวัดบึงกาฬครับจังหวัดบึงกาฬมองไกลๆทางพ้นคือถ้ำนาคานะครับถ้ำนาคาครับ เอียก มีทางพุ้นถ้ำนาคีถ้ำนาคา
อืม
แล้วก็เป็นดินแดนเอิ้นว่าดินแดนพญานาคนะครับแถวนี้แหละนะฮะบึงโขงหลงนี่ก็มีตำนานคือกันเอาสวัสดีน้องปรารถนา
สบายด
เมื่อกี้ไปเที่ยว
ี
ผาซักเป็นไง
ฮ้อน
มันหอน <laughs> ก็เลยพากันออกมาคลายร้อนกันดีกว่าอยู่ที่บึงโขงหลงเห็นน้องปาดว่ามีเอียงกลมๆอยู่เอิ้นว่าเอียงก็คือโดนัทบานาน่าเจ็ตสกี
โอเค
อยากขี่เจ็ตสกีเจ็ตสกีแต่มื้อนี้เฮามากัน กับทีมงานเฮากะ
ทำเด็ก
บ่กล้าพาไปเล่น banana boat เพราะว่าตั้งพุ่นเนี่ยน้ำมันลึกนะน้ำมันลึก เฮากะ
ๆ
save ความปลอดภัยเอาดีกว่านะครับเอาจุดตรงนี้เป็นเทือที่เท่าไหร่ของเจ้าในการเดินทางมา2แล้วเนาะ
แถวนี้แหละ ที่สอง
เทือแรกมาตอนไหน
มาไกเอ๋
มากับไอเอที่งานบ้านหน้าอ๋อแล้วก็มาเล่นตอนนั้น น้ำประมาณหลายก็นี้เนาะ
ตอนนั้นคนบ่หลาย
ตอนนี้มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วเทศกาลช่วงฤดูร้อนนี่แหละเขามาคลายร้อนกันตอนนั้นเขามันจะมาช่วงหน้าฝน
เนาะเออเมียนเลย
นี่แหละครับบึงโขงหลงนะครับเป็นบึงที่มีตำนานเล่าขานกันมาแต่โดนแล้วนะครับว่า เป็นเมืองรัตภานครเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับแล้วก็ก่อนที่จะถูกสูบ หายไปโดยพญานาคเหล่าพญานาคเป็นแสนๆตนนะฮะ พากัน ทำลาย ดินแดนแห่งนี้ให้กลายเป็น นี่แหละครับบึง โขงหลงหรือว่าบึง หลงโขงหลงโขงหลงของแต่ตะกี้ตะก้อนเขาเอิ้นว่าบึงหลงของ
อ้าวหมอลืมลง
หลงของก็คือ สะดือของน้ำน่ะจะอยู่แถวนี้แหละ แล้วมันจะมีหูที่ไปเชื่อมโยงกับแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงก็อยู่ห่างจากนี้กันนิดเดียวเอง นะเชื่อมโยงกับน้ำโขงเพราะว่าน้ำแห่งนี้นี่สีบ่อแห้งไป นะน้ำก็จะเต็มยุ่งสีแหละ ในหลายๆปีก่อนเคยมีคนเห็นพญานาคลอยอยู่นี้ เขาก็บูนะจนออกข้าวอ่ะ <laughs> จนออกข้าว25 27 29มาตั้งกองเบิ่งแถวนี้ เนื่องจากดินแดนแห่งนี้มันก็เชื่อมโยงกับ อีกภพหนึ่งเนาะความเชื่ออีกภพหนึ่งก็เลยเอ็ดให้ นักท่องเที่ยวตอนนี้ลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวบึงโขงหลงนี้ย่างหลายเลยอันนี้คือเจ็ตสกี เจ็ตสกี โอ้ครับผม ได้บรรยากาศอย่างดีเลยนะฮะเฮาเลือกที่นั่งนี่นั่งสบายอยู่บริเวณริมหาด
แม่
เขาเอิ้นว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะซึ่งจะมีหาดทรายเป็นหาดทรายอย่างนี้เลยเนี่ยฮะเป็นทรายอย่างนี้เลย ก็คล้ายๆกับอยู่บางแสนอยู่บางแสนก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเป็นทะเลอีหลีแต่ทะเลอีหลีลมมันจะแห้งแล้วเขานั่งอยู่จังซี่มันจะ เวลาลมพัดมาเขาจะเหนียวเหนียวกระโตเลยล่ะเหนียวกระต้นกระโตต้องได้อาบน้ำนะเดี๋ยววันนี้เขาก็สั่งเมนูไปนะครับกับข้าวอยู่นี่ก็ราคาบ่แพงนะครับ200 300 200 300 150เริ่มต้นตั้งแต่15 บาทนะฮะโซดา <laughs> เดี๋ยวให้ นั่งเด็กๆลงไปเล่นอยู่นะครับแต่ว่าบรรยากาศนี่โคตรดีเลยนะครับเนื่องจากด้านหลังนี่เป็น background เป็น ภูลังกานะครับภูลังกาเฮาก็ไปปีนมาแล้วเธอนึงเนาะสำหรับเจ้าเนาะสำหรับภูลังกานะ เอาได้เลยทาเมนูเราก่อนนะครับ ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับตอนนี้ มาแล้วนะฮะที่เราสั่งมาก็มี
ฮะ
ปลาเผาเนาะ
ใคร
ปลาเผานี่อะไรนี่อะไรนี่ทะเลทะเลนะ
ทะเลทะเล
ทะเลเอาลุยเลยอกเอก
กินเลยกินเลย
น้องอกเอกกินเลยเอาข้าวไหมเขาก็ไม่ได้สั่งข้าว เอากินปลาเอา ต้องปาดแกะปลาเลยมันนี่แกะปลาต้องแกะของขอบมัน
ชุบชุบ
โอ้น่ากินมากเลยครับ
ว้าว
ปลาสดๆเลยเขาเพิ่งย่างฮ้อนปะ
ฮ้อนเลย
ฮ้อนบ่เดี๋ยวจับมันโอ้ฮ้อนเลยเนี่ย
อุ้ย ไอ้ยา
มันฮ้อนเลยอ่ะมันฮ้อนเลย
ไอ้ยา ปลา
มันร้อนกัดเลย
กัดเลย
กัดเลย กัดเลย นั่นแหละ
ปลากัดเลยค่ะ
ปูทะเล ปูทะเลมีน้ำจิ้มอันนี้น้ำอยากให้เจ้าลองชิมเบิ่ง
เอา เอา เด้อ <laughs> กินแล้วกะเล่นน้ำแล้วก็ไม่
กินแล้วก็เล่นน้ำเล่นน้ำแล้วก็กลับบ้าน
อ้าว
เพียงไหน ฮะเดี๋ยวเฮากินอยู่นี่ก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ที่บึงโขงหลงนะครับก็ ถ้าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวก็จะเป็นช่วงนี้แหละใครไม่เที่ยวบึงโขงหลงก็จะมาเที่ยวช่วงฤดูร้อนนะฮะสงกรานต์ร้อน คนจะหลายนะฮะคนเยอะมากช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆพ่อแม่ก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะครับมาลองชิมเบิ้งนะครับยังไงรสชาติ ขอคำโตๆสักคำนะลูก โอเค ขอคำโตๆสักคำนะเด็กๆ
ติดเหงือก
ฮะ
เอากินเลย
เอาเดี๋ยวขอข้ามไม่ไงเบิ่งนะครับ
น้ำจิ้มขิง
น้ำจิ้มขิง
อันนี้แบบหวานๆนะ
พริกข้าง อีกคำหนึ่ง
อือหือ
ยังบ่ฮู้จักคนไหน
<laughs>
อันนี้ผักสลัดบ่เนี่ย
เอาสลัด
มันคือเป็นมันคือ
กับใบนั่งเลย
เขาน่าจะขายดีนะตรงนี้ เพราะว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืด
ทะเลสาบเข้ามา
ทะเลสาบที่นี่เขาเรียกว่าทะเลสาบน้ำจืด แต่ก่อนก็เป็นเมือง
ทำไมหนูกินแล้วเค็ม
แต่ก่อนเป็นเมืองเมืองหนึ่งของเป็นเมือง แต่ก่อนน่ะเป็นเมืองรัฐฐานคร ซึ่งแต่ก่อนนี้มีองค์อือลือราชา เป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ นะก่อนที่จะถูกคำสาป ก่อนที่จะถูก พญานาค ถล่มเมืองใช่มา1
ว้าวจริงเหรอเนี่ย
2 3ดูดิเขายังเล่นอยู่เลย banana boat อันนั้นเขาเรียกว่า banana boat เขาสั่งแค่นี้ปะ พอละ เบิดเลย
ซากปลักหักพัง
สักปลักหักพังแซ่บหลาย
เสียบหลาย
ได้หมูไหม้พร้อม
ได้มูใหม่พร้อม
ได้หมูไหม้พร้อม
ซากปลักหักพัง ยักแมวมาจะสิเลย
แม วเจ้าของร้านนี่แหละ
เบิ่งหน้ามันนะ
แมวเจ้าของร้าน
โอ้ยเค มาไหม เบิ่งหน้ามันเอามือขึ้นมาหาเฮาอ่ะ
แมวเลี้ยงเนาะ
แมวจะกระแดะแท้
แมวเลี้ยงมันสนุกกินอยู่นี่นะสนุกกิน ได้กินป่ามันก็ขึ้นมาเศษป่า
มันอ่อน มันอ่อนเฮามันเอาขามันขึ้น
เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ มาบอกเราว่าบ่ต้องให้กิน
เงี้ยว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 แมว
เขาให้กินแบบอุดมสมบูรณ์แท้
เนาะ
<laughs> เขามีหัวอาหารนี่อย่างให้กินตั้งหะ
มันตุ้ยแท้ เมื่อกี้ดอกนี่มีแต่กาก
เอาละครับบรรยากาศนะครับ
ไปไหม
ทะเลสาบน้ำจืดนะฮะก็ยังคึกคืนคือเก่า
ไปไหม
ในช่วงวันธรรมดาวันนี้วันพุธนะฮะ
ไปไหม ไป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 เอาไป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 
เจ็ตสกี banana boat ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะป่านอยู่ทะเลเลยอ่ะเพราะป่านอยู่ทะเลบรรยากาศนี้คือกับทะเลเลยนะฮะ เอาละครับสนุกสนานกันเลยนะครับตอนนี้ช่วงแรงเราคนแห้งหลายครับ ช่วงแรงๆช่วงเย็นๆคนยิ่งเยอะนะครับคุณอ่ะ โอ้ banana boat นะฮะตกอยู่ประมาณรอบละ400 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เรือผ้ายังน้องกับผ้ายุงซีก็อยู่150 บาทนะฮะถ้าแผ่นยังน้องปาดนางอยู่นี่ก็100 บาท ก็เล่นได้เบิร์ดมือเบิร์ดเงี้ยโลดนะฮะ ส่วนเรือกับประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอาละครับมาเที่ยวใดนะครับทะเลสาบน้ำจืดนะครับอำเภอ อันนี้เป็นอำเภอบึงโขงหลงนะฮะจังหวัดบึงกาฬ บรรยากาศดีมากเลยนะครับมี background เป็นภูลังกาสวยสดงดงามเลย เอาน้องปาดไซส์2 อันเลยบัดนี้
โอ้มันสิออกกลางไงน่ะ
กะ เย็นสบายครับเย็นเย็นสบายดีนะฮะเย็นสบายทะเลสาบนี้แบบว่าโอ้ยังใหญ่เลยนะครับเบื้องจากแผนที่ประเทศไทยเฮาก็เห็นไปเลยเป็นวงพระจันทร์นะครับเป็นรูปวงพระจันทร์ น้ำก็มีคลื่นน้ำนะครับแล้วก็มีทราย น้ำมาเล่นครับน้ำมาเล่นบรรยากาศก็ดีมากเลยนะฮะ ช่วงนี้ไฮซีซันนะครับในการเล่นน้ำนะฮะ จะเห็นผู้ประกอบการนะครับเอาห่วงยางเอาเจ็ตสกีเอา อุปกรณ์ที่จะใช้เล่นน้ำเพื่อในการคลายร้อนนี้มาตั้งกันเต็มเลยนะฮะ เอาสนุกสนานกันเลยนะครับนี่คือกิจกรรมนะครับคลายร้อนนะฮะที่บึงโขงหลงนะครับ กับทะเลสาบที่ใหญ่ มากๆเลยนะครับทะเลสาบน้ำจืดนะฮะ มีเรือพายนะครับมีของเล่นนานาของเล่นเลย ปานทะเลบางแสนนี่แหละนะครับน้องๆเลยนะฮะ โอ้ครับผม พ่อไปไหนฮัลโหลโอ้ทรงผมเท่มากเลย ครับก่อนครับก่อนเร็วครับก่อนโอ้ไหนดูช่องผมพ่อแขกดูช่องผมก่อนสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ก็กลับมาจากประเทศลาวแล้วเหรอฮะกลับมาวันไหนอ่ะกลับมาจากประเทศลาววันไหนลูกฮะดูทรงผมนี่ยังเท่เลยใครตัดให้ลูก พ่อตัดให้เหรอ
ไม่
ฮะไม่เหรอ เฮ้อ เอานี่เด้ อันนี้ โอ้มาแต่ลาวแล้ววะนี่ฮะ โอ้มาฮอดลาวแล้วอ๋อสบายดีน้องปิ่นนะฮะแม่ปิ่นเพิ่นนึกว่าเพิ่นยังอยู่ลาวอยู่เอามาฮอดแล้ว
มาฮอดแล
มาฮอดแล้วเนาะเคยเล่ากับมาฮอดแล้ว
้วมา แม่น
สบายดี
เพิ่นอยู่เทิงเรือนสบาย
สงกรานต์ไปเล่นใส
สงกรานต์อยู่บ้าน
อยู่บ้าน สงกรานต์อยู่บ้านบ่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปไส
ไก่ย่ามเล่นเหรอ
หมดวัยแล้ว
<laughs> ไก่ย่ามเล่นแล้วเอา
หมดวัยเล่นแล้ว
มาฮอดแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็มาจากปู้มาจากบึงโขงหลง
โอ้
บึงโขงหลงพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำอยู่บึงโขงหลงฮะอีหยัง
แซมแซม
แทมตะดันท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 ั น <laughs> อ้าย พี่ล่ะพี่ไปไหนแอลไปไหนนะทีเอลไปไหนมดลูกเอ้ยลุกขึ้นมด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 กัดมดกัด โอ้ชงผมอย่างเท่เลยชงผมอย่างเท่เลย แม่ปินกำลังได้เอ็ยังกินแม่ปิน
ต้มไก่
ต้มไก่เนาะโอ้สบายดีเคยเล่า
สวัสดีครับ
กลับมาจากประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
เป็นยังไงหมนบ่
โอ้
บ่ได้
เมื่อยครับ
บ่ได้เอ็นอย่างเลย ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
เอาเห็นไปหน้าไปอันแบะมั่งแบะมันอยู่
ไปเฮ็ดนั่นละไปเฮ็ดสมันนั่นแหละนั่นครับบ่ได้ไปไสเลย
เอ๊ะโอ้ยเอ็ดแต่มันอย่างเดียวเนาะ
ครับ
แต่เข้าคือสีบ่ได้เอ็ด
โอ้ยเดือนอีกเดือนกว่าก็ได้ไปเฮ็ดงาน
ว่าไม่ใกล้แล้วตัวนี้เนาะใกล้แล้วใกล้แล้วฤดูฝนกำลังจะเข้ามาแล้ว
ข้าวเดียว ครับ แม่นเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังบ้านเฮากำลังหว่านเขาเดี๋ยวนี้
แกไปมา
หว่านเขาหว่านน้ำ
โอ้เขาว่านเขาเรียบร้อยเขาไถแล้วเรียบร้อยมั้ย
แม่นครับ อีกเดือนกว่าก็ได้เมื่อดำหน้าแล้วนี่
เอา เอาพี่น้องก็จะได้เห็นแล้ววันนี้
แป๊บเดียวเร็วปีนึง
จะได้ เห็นหน้าอีกแล้ว <laughs> เห็นเคยเล่าไปเอ็ดหน้าอีกแล้ว
เขาไม่ยังกินบ่หมด เครื่องฮอตเครื่องสอบจะได้เฮ็ดหน้าอีกล่ะ
อัน นี่ มีอย่างจะบอกนี่มีเขามีศิลปินมานำด้วยนี่ศิลปิน
ว่า
โอ้เสยอยู่เด้อโอ้เพิ่น
คนดังคนดัง
คนดังคนได้เพลงมาพี่
ศิลปิน
โอ้ยนี่ เพลงอย่างก่อนคือเพลงเจ้าร้องอ่ะ
ฮะ
เพลงเจ้าร้องอ่ะ
แฟนเก่าหน้ากาย
เพลงเก้าหน้ากายโอ้ย
ลองให้ฟังดู ลองให้ฟังสดๆเลย
เนะ มันสิบ่ได้ไป SMV อยู่หน้ากาย
ขึ้นหาดำ
สิ SMV อยู่หน้ากายนี่โอ้จะออกไปเป็นพระเอกเนาะวันนี้เนาะ
เนาะ
โอ้ ไป พระเอกกันไม่ผู้ไทยดำจ้า
เตียงโอ้ย
หาจ้าทีมงานแถวนั้นจ้า
ทีมงานไหนทีมงานเตียงค่ำป่ะเตียงค่ำป่ะ
ทีมงานใน แถวนั้นจ้าแถวยมราชแถวหน้าไก่จ้า
โอ้ย ถ้าได้เตียงค่ำแล้วก็จะได้ทีมงานบ้านหน้าพร้อมนะ
เล่นเองเลยเนาะ เล่นเองเลยเนาะ
นะ
เล่นเองเลยแล้ว
หลาต้อง
น้องปาดก็เป็นนางเอกนะ
ใส่พระเอกจาก เมืองตัวเมืองเขา
อ๋อบ่เกี่ยวดอก
จะไปคูนค่ำอีกโอ้ย เอา
คือบอกว่าทะเบียนรถสว
ทะเบียนรถนี่ก็จก
เอาทะเบียนรถสว
ทะเบียนรถจก ก็มีหลายคนอยู่บอกว่าเอาเคยเล่าเด้ไปเรียน
โอ้ เห็นหลายเพลงแล้วให้ผู้อื่นเล่นนั่นนะ พี่แขกแล้วเล่นผู้ไทยดำมาเล่น
โอ้ยให้ทิ้งไว้บ้านหน้าแล้วอยากเรียนเยอะเห็นเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังขามโค้งไปแล้วเนี่ย
บ้า
กำลังขามโค้ง
ผู้ใดเป็นนางเอกวันนี้
ฮะ
ผู้ใดสิเป็นนางเอก
นางเอก กับจักแล้วก็หาบ่ได้กับน้องปาดละ
โอ้คุ้มขนาดละเบาเอ
โอ้ก็เอ็ดเอาซื้อๆละเอ็ดเล่นๆกันไปแหละ
เออ
เอ็ดเล่นๆพอได้มี MV นำเขา
เล่น
เบาเอถือคิงเพิ่นอยู่ดอก
แน่ ที่โอ้บักเอตอนนี้เพิ่นปิดติดสาวสวรรณเขตเด้อ
เล่นเองเลยเล่นเองเลย
ติดสาวสวรรณเขตเที่ยวไปแต่สวรรณเขต
ว่า
เพิ่นสิไปสวรรณเขตแต่บักเอ
ว่าใช้เดียวบ่รอบเนี่ย
สายเดียวไปโลดอย่าไปน้ำดอก
อ๋อ แสดงว่าให้อ้ายพาไปเบิกทางก็คือตอนนี้
โอ้ยเบิกทางซื้อสุดท้ายไปก็ปะเฮาคือเก่า
อ๋อพอหูจักทางเราไปเองเลย
ไปเองเลย
เอา
ลงภาคใต้แล้วเพิ่นบัดนี้
อืม
เอาฝากผลงานเพลงแฟนเก่านากายแล้วก็รอติดตามชม MV เนาะ
แม่น
MV สิเป็นนั่นเลยแล้วสิหมุนอุ้ยปุย
จะเป็นยังไง
รอติดตามรับชมเด้อ
มุนอีปุยเขาว่าอาจารย์ผู้แล้วก็สิแต่งเพลง
เล่นเองเลยเดี๋ยวผมเขียนบทให้
อาจารย์ผู้แล้วก็สิแต่งเพลง เพลงยมราชอยู่เพิ่นว่าน่ะ
บ่
แต่งเพลงยมราช
เพลงใหม่เพลงใหม่บ่
เพลงใหม่เพิ่นก็สิเอาเฮาไปแสดงให้ได้ <laughs> เขียนเรื่องยมราช
ให้ผู้ไทดำแล้วแสดง
เอาได้เบิดได้เบิด
ผมสิเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้ดอก
เอากะเขยลาวนะยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับกะสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะครับกะบ่ได้เล่นใส่นอกสงกรานต์เนาะ
บ่ได้เปียกน้ำหลายปีเลย
บ่ได้เปียกน้ำนะมัน
ปกติมัน
หมดยุคนะ
บ่ได้ไปบ่ค่อยได้ไปไสแล้วครับ
เอ้าวัดคือม้วนตึมๆอยู่
จักแล้ว
<laughs> บ่ได้หมดยุคจากมิดโอ้แห่งม้วน
มันเป็นหวัดมาจากประเทศลาวก็มันก็เลยมาตรงกับช่วงสงกรานต์ก็โอ้
กะช่วงนี้มัน
อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอย่างแห้งเลยอะเปลี่ยนแบบมันนี่ร้อนฮ้อนอีพื้นนึงแบบอ้าวจากฝนจากลมเย็นสบายบางเทื่อกะ อากาศร้อนมันอันแบคทีเรียมันจะเลื่อนไวมันจะเลื่อนไวพวกราพวกอย่างนี้ขึ้นไวขึ้นอย่างนี้
มันตายยังฮ้อนปะ
อย่างวะบ่ฮู้คือกัน
ไวรัสเนาะไวรัส
เขาบอกว่าโควิดนี่มันหน้าฮ้อนมันสิบ่เป็นหยังหมดวะ มันสิตาย
แบคทีเรียเจริญเติบโตป่ะ
โควิดว่า สงโควิดนะเขาบอกว่าประเทศไทยนี่บ่ได้เป็นโควิดย้อนอากาศฮ้อนโอ้เบิ่งอินเดียเนี่ยกองเป็นภูเขาตายกองเป็นภูเขา
เนาะธรรมดา อนิจจังวัฏสังขารา
เอาโอเคก็ฝากผลงานเพลงน้องปรารถนานะครับกับเพลง
แฟนเก่า
แฟนเก่านากายนะครับกับของอาจารย์ผู้พร้อมกับเอียงธิดาเซรานอง ธิดาเซรานองอะตอนแรกก็ว่าจะเอาทิ้งกันบ้านหน้าเป็นพระเอกอาจารย์ผู้ชิงเป็นพระเอกเองก่อน ตัด MV เรียบร้อยแล้ว ก็เลยว้าวทิ้งกันบ้านหน้าก็เลยบ่ได้เป็นพระเอก
รอชมนะครับรอชมรอชมครับ MV
ครับผม
แฟนเก่านากายผู้ไทดำลาเล่นคือที่สุดละ
เห็นบอก เอาสาโอเคขอบใจเขยลาวนะครับกับบ่มีอย่างหลายสำหรับวันนี้กับพาไปเล่นหลายๆบอนเลยนะครับกับทีมงานนะฮะที่น้องเที่ยวมาสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีครับ
เป็นไงเปิดเทอมวันไหนลูก
เปิดเทอมวันที่ 6 ค่ะ
วันที่ 6 นะ ขึ้นป
.3
ป.3 แสดงว่าวันที่ 6 นี้ วันที่ 6 ก็ไปไหนไม่ได้แล้วพ่อ <laughs> แต่ก็บ่แน่นะเพราะว่าอาจารย์ผู้อาจจะส่วนไปเล่นก็ได้เล่นด้วยกันจากมือสองมือสามมือสามมือแล้วกราบมาเนาะเอาพื้นนี้ไปนำเอาโอเคเดี๋ยวไอ้ต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับกับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์วันสงกรานต์ม้วนๆกันเลยนะครับกะเขยลาวกับแม่ปิ่นน้องทีแอลนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับโอ้ยแต่มอบตอบดากเลยเว้ย <laughs> อันผู้ดีเก่าเลยนะ <laughs> เอาบ๊ายบายเอาซ้ำนี้แหละซ้ำนี้แหละสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคูณคำ แวะแน่เด้ออย่าใจดำหลาย กะฮู้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ ฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แคดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดะละ ยามอ้ายกายมา กะแวะแน่ส่ำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่า บ่คิดมางฮักอ้ายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถ จก คำม่วนน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลข 12 ที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ